สวัสดีค่ะ พ้อกับยายเย็นอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ พ้อกับยายเย็นอีกแล้ว สวัสดีทุกๆบ้านเด้อจ้า สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้าเนาะ อ่า มื้อนี้ยายเย็นจะพามาผัด ผัดหมูเด้อจ้า ผัดหมูจ้า นี่เนื้อหมูเนาะ เนื้อหมูหั่นเนาะจ้าเนาะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ยายเย็นจะมาผัดใส่หน่อไม้ฝรั่งเด้อจ้า ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูใส่ผัดหมูใส่หน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้าเนาะ <laughs> อันนี้คือหน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้าเนาะ นี่ยายเย็นก็ล้างแล้วหั่นแล้วเรียบร้อยเนาะ เอาที่เฮามักชิ้นสั้นชิ้นยาวเนาะจ้าเนาะ ตามสบายใจเฮาเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำซอสเด้อจ้า น้ำซอส น้ำซอสยายเย็นก็มีอ่าซอส ซอสภูเขาจ้า มีซอสภูเขา ซอสหอยเนาะ แล้วก็รสดี ยายเย็นก็ใส่น้ำตาลไปประมาณช้อนชาจ้า ซอสหอยก็สองช้อนโต๊ะเนาะ อ่า แล้วก็รสดีก็ช้อนชาจ้า ซอสภูเขาก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะจ้า บ่ใส่หลายซอสภูเขาเนาะ แต่ว่าก็แล้วแต่ตามใจชอบเนาะจ้าเนาะ อ่า แต่ละคนก็มักบ่คือกันเนาะจ้า ยายเย็นจะใส่กระเทียมสับจ้า กระเทียมสับหรือฝานเอาเนาะ อันนี้ยายเย็นฝานเอาเด้อจ้า แล้วยายเย็นก็จะใส่พริกสดนำเนาะ อ่า ประมาณนี้แหละจ้า ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวไปตั้งกระทะใส่น้ำมันไปผัดกันเลยจ้า อ่า ตั้งกระทะเนาะจ้าเนาะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วเนาะ เดือดแล้วจ้า ฮ้อนแล้วเนาะ ยายเย็นจะใส่กระเทียมเลยจ้า ใส่กระเทียมลงไปค่ะ อ่า ผัดกระเทียมให้เขาหอมแล้วเนาะจ้าเนาะ ผัดกระเทียมให้เขาหอมเราจะใส่เนื้อหมูเลยเด้อจ้า ตามด้วยเนื้อหมูเนาะ ตามด้วยเนื้อหมูลงไปผัดจ้า ผัดเนื้อหมูเขาให้สุกก่อนเนาะจ้าเนาะ ให้ใกล้จะสุกก่อนเนาะ รอแป๊บนึงเนาะจ้ะเนาะ รอแป๊บนึงให้เขาหมูเขาสะดุ้งไฟก่อนเนาะ ผัดหมูก็จะสุกแล้วจ้า ตามด้วยพริกจ้า พริกกับอ่าหน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ หน่อไม้ฝรั่งลงไปผัดเลยจ้า ตามด้วยซอสจ้าซอสที่ผสมไว้เนาะ ตามด้วยซอสเลยจ้าผัดลงไป น้ำแห้งก็เติมน้ำจักหน่อยนะเติมน้ำจักหน่อยได้จ้า
จ้ะเนาะ
เพื่อที่จะให้เพื่อเพื่อที่ที่ให้อ่าหน่อไม้หน่อไม้เฮาสุกเนาะจ้ะเนาะหน่อไม้ฝรั่ง เพื่อที่จะให้หน่อไม้ฝรั่งเฮาสุกเนาะ ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูจ้า ผัดหมูใส่หน่อไม้ฝรั่ง <laughs> แม่นบ่จ้า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ้ะเนาะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เพื่อที่จะให้หน่อไม้ฝรั่งเขาสุกจักหน่อยเนาะจ้า ใกล้แล้วจ้าใกล้แล้ว หน่อไม้ก็จะสุกแล้วจ้า เดี๋ยวยายเย็นขอชิมก่อนเนาะ อืม แซ่บจ้ะแซ่บ ตักข้าวรอเลยเด้อจ้าตักข้าวรอเลย รสชาติพอดีเลยจ้า น่ากินบ่ค่ะ น่ากินบ่ค่ะ อืม ได้แล้วจ้าได้แล้วเนาะหน่อไม้ฝรั่งเขาสุกแล้วจ้าเขานิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยนะจ้า มาจ้ามาตักใส่จานกันเลยเนาะจ้าเนาะ น่ากินบ่ค่ะ เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วตักใส่จานเสร็จแล้วน่ากินบ่ค่ะ ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูเนาะจ้าเนาะ มากินนำยายเย็นเด้อค่ะ มื้อนี้ก็เอา ผัด หน่อไม้ฝรั่งมาฝากเด้อค่ะมากินนำยายเย็นเด้อจ้า ผัดง่ายๆจ้ะผัดง่ายๆลองลองผัดเบิ่งเนาะจ้ะเนาะแซ่บๆกันจ้าลองผัดเบิ่งแซ่บค่ะตักข้าวตักข้าวสวยรอเลยเนาะจ้ะเนาะตักข้าวรอเลยเด้อจ้า ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะกดติดตามคือเก่าจ้า ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมจ้ากดติดตามไว้เออเวลายายเย็นลงคลิปจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเย็นเนาะจ้าเนาะ อ่า กดติดตามไว้เด้อจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ก็ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ